รีวิวยูดีไลท์ห้วยขวางทำไมคนรัชดาถึงชอบอยู่ 1. ใกล้ MRT ห้วยขวางเพียงแค่ 1.4 กิโลเมตร ถือว่าเดินทางง่าย คนแถวนี้ส่วนใหญ่ใช้ MRT เพราะหลังเลิกงานรถติดมาก 2. หน้าโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกถือว่าโอเคเลย 3. ส่วนกลางมีทั้งสระว่ายน้ำและก็ฟิตเนส 4. ไม่มีหลายตึกแต่เสียงไม่ดังเลย ทำเลกับส่วนกลางถือว่าดีเลย ไปดูตัวห้องกันบ้าง ห้องตกแต่งใหม่ใช้เฟอร์แบรนด์ทั้งห้อง โดยห้องนี้นะคะจะเป็นรูปแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 โซนครัว แล้วก็ 1 โซนนั่งเล่น มาในขนาด 32 ตารางเมตร ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9 แบงค์เทาเท่านั้น ได้คอนโดห้องสวยย่านห้วยขวางแบบนี้ไปเลย ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ที่เขาใช้ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำจาก K Concept แล้วก็ SB Design Square บอกเลยว่าราคาผ่อนเท่านี้คือคุ้มค่ามากๆ กับทั้งทำเลแล้วก็คุณภาพของเฟอร์นิเจอร์ ห้องนี้จะตกแต่งโทนหลักๆ ด้วยโทนสีขาว สีเบจ บอกเลยว่าบรรยากาศดีงามมากๆนะคะ แล้วก็งานไฟบอกเลยว่าทำถึงสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟดาวไลท์หรือแม้กระทั่งไฟตกแต่งผนัง ที่นี่มีให้ครบเลยทั้งโซนครัวที่ built-in มาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็โซนระเบียงที่ติดตะข่ายกันนกไปให้แล้วเหมือนกัน ห้องน้ำมีสุขภัณฑ์มาให้ครบเลย และแถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปฟรีหนึ่งเครื่อง ใครสนใจคอนโดห้วยขวางที่ใช้เฟอร์แบรนด์แบบนี้ต้องรีบทักมาเลย